น้องๆ พี่แมนยูครับ แอดมินเพจเตรียมทหาร .com วันนี้พี่ก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งจะมาเล่านะครับ เกี่ยวกับคุณสมบัติของสปริง สปริงเนี่ยเป็นวัตถุที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ เป็นวัตถุที่แบบ พอเราไปศึกษามันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นวัตถุที่สุดยอดมาก เราลองมาดูนะครับ คุณสมบัติของสปริง 3 อย่างที่พี่กำลังจะบอกเนาะ อย่างแรกเลยก็คือสปริงเนี่ยมีความทนทานนะครับ เนาะ สามารถทนรับแรงกดดันนะครับ เปรียบเสมือนได้กับมนุษย์ก็คือการที่เราเนี่ย รับนะครับ กับคำดูถูก คำด่าว่า คำนินทา คำใส่ร้ายป้ายสีนะครับ รับแรงกดดันทุกอย่าง ภาระหน้าที่แบกรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ มันก็เป็นคุณสมบัติข้อแรกของสปริงจริงไหมนะครับ ซึ่งต่อมานะ เมื่อสปริงเนี่ยในสมบัติข้อที่2สปริงเนี่ยก็คือความยืดหยุ่นจริงไหมนะครับ ถ้าเปรียบได้เสมือนกับชีวิตเรานะครับ ความยืดหยุ่นของสปริงเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยมีอะไรมากระทบจิตใจนะครับ เหมือนในข้อแรกทำให้เราโกรธ ทำให้เราไม่พอใจ ทำให้เราไม่สบายใจ ทำให้เราเสียใจนะครับ สิ่งที่เราให้ได้นะครับ เปรียบเสมือนคุณสมบัติของสปริงในข้อ2เนี่ยก็คือความยืดหยุ่นเนาะ มันก็คือการให้อภัยนะครับ การปล่อยวาง ถ้าเกิดเรารู้จักให้อภัย รู้จักปล่อยวางเหมือนกับคุณสมบัติใน สปริงนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยโหเป็นคนที่แบบ คือมีความสุขกับชีวิตมากเลยนะครับ ไม่ว่ามีอะไรนะครับ เราให้อภัยหมดเลย อยากจะบอกว่าการให้อภัยเนี่ยนะครับ คือการให้ที่เราไม่ต้องเสียเงินอะไรสักบาท เป็นการให้ที่เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่นะ ถ้าในทางพระพุทธศาสนานะครับ คุณสมบัติที่3ของสปริงเนี่ยก็คือการเด้งนะครับ คุณสมบัตินี้นะ หลังจากที่เราทนรับแรงกดดัน คำดูถูก คำนินทา คำว่ากล่าว คำใส่ร้าย คำป้ายสีนะครับ คำทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามากระทบจิตใจเรา การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไม่ดีกับเรานะครับ มันเหมือนการกดเราไว้ มันเหมือนการบีบสปริงเนี่ยให้มันหดตัวอย่างถึงที่สุดนะครับ เมื่อวันใดวันหนึ่งนะครับ ที่เราผ่านจุดนั้นไปได้ก็เปรียบเสมือนการปล่อยสปริงนั่นแหละครับ การที่เราปล่อยสปริงเนี่ยมันก็จะเกิดการเด้งจริงไหมครับ ถ้าเรากดมันมากๆเนาะ มันก็เปรียบเสมือนชีวิตอะครับ ถ้าเกิดเราผ่านจุดที่ยากที่สุด ผ่านจุดที่ไม่ดีที่สุด ผ่านจุดที่แย่ที่สุดของชีวิตนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราผ่านจุดนั้นมาได้ สิ่งที่ได้ก็คือความประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การที่เราเติบโตแบบก้าวกระโดดทั้งแนวคิด ทั้งทัศนคติ ทั้ง ความสามารถในด้านต่างๆ และด้านต่างๆของชีวิตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน กีฬาการงานนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ขอแค่เราผ่านจุดที่ยากลำบากที่สุดครับ ก็เป็นคุณสมบัติข้อที่3ของสปริงเนาะ สิ่งที่พี่อยากจะบอกนะครับ คือคุณสมบัติ3อย่างของสปริงก็ประมาณนี้นะครับ ที่ ได้แนวคิดนี้เนี่ยอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมสุดท้ายแล้วพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ เป็นยังไงบ้างครับกับวิดีโอที่ผมได้ทำในช่วงนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆหรือน้องๆคนไหนนะครับที่ได้ดูวิดีโอเห็นว่าวิดีโอของผมนะครับที่ได้ทำไม่ว่าจะคลิปไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์ต่อเพื่อนพี่หรือน้องของท่าน ท่านสามารถแชร์ได้โดยไม่มีลิขสิทธิ์เลยนะครับ เพราะทั้งหมดนี้ผมทำมาเพื่อการศึกษาและให้กำลังใจใครหลายๆคนที่เจอปัญหาเจอสิ่งเหล่านั้นอยู่นะครับ สุดท้ายแล้วผมเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ